ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของจงเซินริวก้า รถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน ซึ่งขณะนี้กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว รถสกูตเตอร์จำนวน 2 รุ่น ในชื่อแบรนด์ไซโคลน รุ่น RT1 และ RT2 โดย RT1 นั้นเป็นสกูตเตอร์ขนาด 150 ซีซี อยู่ในกลุ่มเดียวกับ PCX หรือ NMAX ให้กำลังสูงสุด 15.6 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.5 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบต่อนาที เปิดราคาที่ประเทศจีน 16,280 หยวน คิดเป็นเงินไทย 79,500 บาท ส่วนราคาที่เมืองไทยของเราจะเป็นเท่าไหร่ สิ้นเดือนนี้คงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ รุ่นที่น่าสนใจก็คือรุ่น RT2 ในแบบ Big Scooter สไตล์ Adventure ซึ่งรุ่นนี้ได้มีการพัฒนาร่วมกันกับเดลิม รถมอเตอร์ไซค์ของเกาหลีใต้ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้ขายไปแล้วมากกว่า 100,000 เครื่องทั่วโลก มันถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2565 มาถึงวันนี้เป็นเวลา 1 ปีครึ่ง ต้องถือว่ายังสดใหม่พอสมควรครับ ราคาที่เมืองจีนอยู่ที่ 20,800 หยวน คิดเป็นเงินไทย 11,500 บาท แน่นอนครับว่าราคาที่เมืองไทยของเรานั้นต้องแพงกว่านี้ จะอยู่ที่ 120,000 130,000 หรือ 150,000 บาท มาลุ้นกันดูครับในช่วงปลายเดือนนี้ จุดเด่นของมันก็คือ ความเป็น SUV bike หรือ Big Scooter ในแบบ Adventure มันอยู่ตรงกลางระหว่าง ADV 160 และ ADV 350 ของ Honda เครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ 250 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 23.1 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 22.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที อัตราเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 3.4 วินาทีครับ นับได้ว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ไม่ธรรมดา ให้พลังอัตราเร่ง ความเร็วที่เพียงพอต่อการใช้งานในเขตเมืองได้เป็นอย่างดี ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่าขณะนี้ วงการบิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทยกำลังจะมีรุ่นใหม่ๆ ยี่ห้อใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหลายยี่ห้อ และวันนี้ชัดเจนนะครับว่าจงเซินริวก้าที่ใช้ sub-brand ของตัวเองก็คือไซโคลนจะเปิดตัว 2 รุ่นพร้อมๆกัน ทั้ง RT1 และ RT2 รูปแบบดีไซน์ของตัวรถนั้นก็ถือว่า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไฟหน้า LED 4 ดวง ชิวบังลมหน้า ปรับด้วยมือ กุญแจแบบ smart key หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ขนาด 5.6 นิ้ว เชื่อมต่อกับมือถือด้วยสัญญาณบลูทูธ ระยะฐานล้อค่อนข้างสั้นครับ 1,400 มิลลิเมตร เน้นความคล่องตัวในการขับขี่ เบาะนั่งสูง 770 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 12.6 ลิตร วิ่งได้มากกว่า 400 กิโลเมตร กล่องเก็บของใต้เบาะนั่ง สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน 35 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังคู่ coil spring ปรับได้ 5 ระดับด้วยกัน ดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 270 มิลลิเมตร พร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 220 มิลลิเมตร พร้อม ABS โดยล้อหน้าขนาด 14 นิ้ว ล้อหลัง 13 นิ้ว มาลุ้นกันดูครับว่า Cyclone RT2 Big Scooter ในแบบ Adventure จะเปิดตัวในเมืองไทยด้วยราคาเท่าไหร่ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม